ขอข้าวเขากินไม่ได้ผมก็เริ่มไปขอทานแทนผมนอนทีก็ไม่อยากจะตื่นนะเพราะว่าตื่นมาแล้วต้องเจอความจริงที่ไม่มีใคร จนกระทั่งเห็นแม่เอาค้อนสกัดเนี่ยกระเทาะขอบปูนที่โบกฝาส้วมออกนะแล้วก็เอากระป๋องสีเนี่ยตักอุจจาระขึ้นมาทีละกระป๋อง แล้วก็เดินจุดเทียนเอาอุจจาระไปทิ้งห่างจากบ้าน สองถึงสามร้อย เมตรผมก็เลย เริ่มคิดนะครับว่าผมไม่อยากให้แม่ต้องเสียใจกับ การกระทำของผมอีกแล้วเออผมจะกลับมาเป็นคนดีแล้วเพื่อแม่เนี่ย สวัสดีครับผม ด็อกเตอร์กุลชาติ จุลเพ็ญนะครับปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการนะฮะคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีตำแหน่งทางบริหารตอนปัจจุบันนี้ก็เป็น รองคณบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาของคณะวิศวกรรมศาสตร์ด้วยครับ วัยเด็กถ้าคิดย้อนไปมีอยู่สองช่วงครับช่วงแรกคือผมจำความได้ตอนนั้นอายุประมาณสักห้าขวบเนี่ย ผม มีพ่อแม่พี่น้องอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ก็มีพี่น้องทั้งหมดห้าคนแต่ว่าในพี่น้องห้าคนเนี่ยเป็นลูกติดแม่ คือแม่มีลูกมาก่อนส่วนพ่อก็มีลูกติดมาเหมือนกันเพราะนั้น มาอยู่ด้วยกันนั้นมีพี่น้องทั้งหมดห้าคน ส่วนพ่อก็มีอาชีพขับรถทัวร์กรุงเทพชุมพรส่วนแม่ก็เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกห้าคนนะครับจนกระทั่งผมอายุประมาณห้าขวบนะครับ ก็เจอปัญหาพ่อแม่ นะทะเลาะกันแล้วก็แยกทางกันหลังจากนั้นนะครับพอพ่อออกจากบ้านไป แม่ก็กลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวต้อง เลี้ยงดูลูกทั้งหมดนะซึ่งพ่อ ก่อนออกจากบ้านก็พาน้องสาวคนเล็กไปด้วยหนึ่งคนก็เลยเหลือ พี่น้องสี่คนณเวลานั้นก็ แม่เองจากที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ต้องออกไปทำงานรับจ้างซึ่งอาชีพรับจ้างก็ทำทุกอย่างครับว่าเขาจะจ้างให้ทำอะไรล้างจานซักผ้าทำความสะอาดบ้านทำทุกอย่างเพื่อแลกกับเงินวันหนึ่งทำงานแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นก็ได้เงินมาประมาณหลักสิบบาท สี่สิบหกสิบบาทประมาณนี้แต่ถ้าเกิดแม่อยากได้เงินมากกว่านั้นแม่ต้องทำงานเพิ่มเวลาแต่ก็ยังไม่พอเลี้ยงดูลูกๆเพราะมันมีค่าใช้จ่ายค่าเช่าบ้านจนกระทั่งแม่ไปได้งานเป็นพนักงานร้านอาหารที่อำเภอทับสแก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับซึ่งร้านนั้นทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมงชีวิตมันก็เริ่มเปลี่ยนไปตอนนั้นเพราะว่าแม่เองก็ออกจากบ้านไปละพ่อออกจากบ้านแม่ออกจากบ้านก็เลยเหลือแค่พี่น้องด้วยกันสี่คนตามลำพัง ก็หลังจากที่ผมอยู่ลำพังกับพี่น้องสี่คนเนี่ย แม่เป็นคนที่ประสานหรือว่า พูดคุยกับพี่สาวคนโตว่าให้ดูแลน้องด้วยนะเดี๋ยวทุกวันที่หนึ่งของเดือนแม่จะฝากเงินใส่ซองจดหมายเนี่ยฝากรถโดยสารเนี่ยมาฝากไว้ที่บขส.และให้พี่สาวเนี่ยไปรับ ซึ่งตอนนั้นผมก็เป็นน้องเล็กสุดอะครับก็ไม่รู้เรื่องภาระตรงนี้รู้อย่างเดียวก็คือทำตามที่พี่สั่งใช้ให้ไปเรียนก็ไปเรียนใช้ให้ อยู่บ้านก็อยู่บ้านในระหว่างนั้นเนี่ยที่อยู่ด้วยความลำพังมันเหมือนกับ ครอบครัวมันไม่มีคนคอยปกป้องไม่มีคนคอยเคี่ยวเข็นพี่สาวพี่ชายก็เริ่มไม่ไปเรียนเริ่มออกจากบ้านไปทีละคนสองคนจนสุดท้ายผมเหลือผมอยู่กับพี่สาวแค่สองคนนะพี่สาวคนนี้ก็ตามใจผมมากเลยนะตามใจผมทุกอย่างกลัวน้องคนนี้จะมีปมด้อยแต่กลับกลายเป็นว่าการที่พี่สาวตามใจผมทุกอย่างนั้นมันทำให้ผมเป็นคนที่เอาแต่ใจจนกระทั่งเงินมันหมดตั้งแต่วันที่ยี่สิบ นะเหลืออีกสิบวันกว่าแม่ก็จะส่งเงินมาให้ณเวลานั้นเงินไม่เหลือแล้วไม่มีเงินติดตัวพี่สาวก็ไม่รู้จะเอาที่ไหน มาตามใจผมสุดท้ายพี่สาวผมก็ไม่มีเงินที่จะซื้อข้าวให้ผมกินไม่มีเงินที่จะซื้อขนมให้ผมกินแล้ว ก็เลย พาผมไปเก็บผักบุ้งก่อกองไฟแล้วก็เอาผักบุ้งผัดกับน้ำเปล่าล้วนๆนะไม่มีผงชูรสไม่มีน้ำปลาไม่มีน้ำตาลทรายเติมแต่งรสชาติใดๆเลยในตอนนั้นนะผมโมโหพี่มากบอกไม่เอาแล้วนะไม่กินผักบุ้งนะจะกินข้าวเข้าใจไหมพี่สาวผมก็ ร้องไห้ไม่รู้จะทำยังไงสงสารผมก็เลย พาผมเนี่ยไปขอข้าวคนข้างบ้านในละแวกนั้นทาน ในเวลานั้นนะผมก็เลยได้เรียนรู้ของการขอข้าวเขากิน ผมก็ไปขอข้าวตามร้านข้าวแกงที่ขายอยู่ทางบขสไม่กลับบ้านกลับช่องพี่สาวก็อยู่บ้านคนเดียวจนสุดท้ายเหมือนพี่ก็คงคิดว่าเราน่าจะเอาตัวรอดได้ พี่ก็เลย ออกไปจากบ้านอีกคนหนึ่งเหลือผมเพียงลำพังแค่คนเดียว ในตอนนั้นเนี่ย อย่างที่บอกว่าพอผมเริ่มขอข้าวเขากินได้เนี่ยผมก็เริ่มไปขอข้าวตามแม่ค้าขายข้าวแกงในละแวกบขส ขอไปนานๆแม่ค้าก็เริ่ม มีข้อแลกเปลี่ยน บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวป้าให้กินข้าวเนี่ยช่วยป้าล้างจานหน่อยนะในเวลานั้นผมก็ตอบไปด้วยความใส่ซื่อครับว่าไม่ล้างอ่ะล้างไม่เป็นแต่ป้าก็โมโหหาว่าเราเกี่ยงงานเลี้ยงเสียข้าวสุกใช้ทำงานแค่นี้ทำไมไม่ทำ ป้าก็เลยดัดนิสัยบอกว่าถ้าเองไม่ทำงานเองก็ไม่ต้องกินข้าว เมื่อผม ขอข้าวเขากินไม่ได้ผมก็เริ่มไปขอทานแทนก็คือเอาเงินนั่นแหละมาซื้อข้าว แล้วขอไปได้สักพักหนึ่งก็มีพวกยามเขาก็มาไล่เราเพราะเราไปก่อกวนความรำคาญให้กับผู้โดยสารที่เขารอขึ้นรถนะผมกลับมาก็มุดมุ้งนอนอย่างเดียว ผมนอนทีก็ไม่อยากจะตื่นนะเพราะว่าตื่นมาแล้วต้องเจอความจริงที่ไม่มีใคร ผมอยู่ในความฝันผมยังฝันเห็นทุกคนเห็นพ่อแม่เห็นพี่น้องทุกคนในอดีตกลับมาในความฝันผมก็มีความสุขนะพอตื่นขึ้นมาเจอความจริงหลังคามุ้งว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ข้างๆเนี่ย ผมก็รู้สึกว่า เรารับความจริงนี้ไม่ได้อะผมอยากกลับไปอยู่ในความฝันใหม่ ผมนอนนอนข้ามวันข้ามคืนเลยนะ กะคิดว่าการนอนมันจะหนีความจริงไปได้ครับแต่สุดท้ายร่างกายมันก็ปลุกผมขึ้นมาใหม่ด้วยความหิว ไอ้ความหิวนี่แหละครับที่มันทำให้ผมต้องกระเสือกกระสนดิ้นรนจากที่นอนที่เราคิดว่ามันเป็นที่ที่ปลอดภัยที่เราอยู่แล้วมีความสุขที่สุดเนี่ยต้องลุกขึ้นมา ไปหาอาหาร กินใช้ชีวิตอย่างนั้นอ่ะอยู่ประมาณสองปี ก็อย่างที่บอกครับว่าตอนที่ผมหลับเนี่ยผมนอนเนี่ยผมฝันเห็นทุกคนกลับมาเพราะนั้นมันมันเหมือนกับว่ายังมีความฝันว่าเฮ้ยทุกคนน่าจะกลับมาเหมือนเดิมจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยแม่ผมก็ทราบข่าวว่าเออลูกๆเนี่ยทุกคนเนี่ยบ้านแตกกันหมดแล้วแม่ตกใจก็รีบกลับมาก็มาเจอผมในวันที่เจอกันเนี่ยผมดีใจมากนะเออมันเหมือนฝันที่เป็นจริงอ่ะแต่แม่ไม่เคยรู้ครับว่าสองปีที่ผมใช้ชีวิตเล่ร่อนนั่นน่ะผมต้องเจอกับอะไรบ้างพอแม่ผมกลับมาก็ยังคิดว่าผมเป็นเด็กดีเป็นเด็กที่เคยเชื่อฟังเหมือนก่อน แต่เปล่าเลย ผมเป็นเด็กดื้อไปแล้ว นะนั่นณเวลานั้นแม่ก็โมโหมากเอ๊ะทำไมลูกฉันที่เคยพูดว่านอนสอนง่ายทำไมกลับกลายเป็นคนเกียจค้านดื้อรั้นขนาดนี้แม่ผมเลยต้องใช้ไม้เด็ดไม้แข็งเลยคือใช้ไม้เรียวอะ ตีผมทุกวันตีเอาชนะผมให้ได้อะว่าจะทำไม่ทำ จะทำไม่ทำ ตีจนกว่าผมจะทำ ผมหนีแม่ผมก็ตามไล่ตามกลับมาลากกลับมาให้มาทำให้ได้นะซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องใช้เราทำอย่างนั้นมันก็เกิดปัญหาว่าทำไมแม่ไม่เข้าใจเราเราก็คง นะถามตัวเองแม่รักเราบ้างไหมทำไมต้องเฆี่ยนตีเราตลอดเวลาจนกระทั่งเห็นแม่เอาค้อนสกัดเนี่ยกระเทาะขอบปูนที่โบกฝาส้วมออกนะแล้วก็เอากระป๋องสีเนี่ยตักอุจจาระขึ้นมาทีละกระป๋อง แล้วก็เดินจุดเทียนเอาอุจจาระไปทิ้งห่างจากบ้าน สองถึงสามร้อย เมตรผมเนี่ยได้แต่แอบมองแม่นะไม่กล้าออกมาเพราะกลัวแม่ใช้ผมอีกและทุกกระป๋องที่แม่ตักไปตักมาตักไปตักมาเนี่ย มันก็ทำให้ผมคิดย้อนมองไปในอดีตนะว่าที่ผ่านมาผมเคยทำอะไรให้กับแม่บ้าง แม่ยอมทำขนาดนี้ให้กับเราเลยอ่ะโอ้โหมีแต่ภาพในอดีตขึ้นเสียงกับแม่ตวาดแม่เถียงแม่ประชดแม่ นะทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรดีเลยผมก็เลย เริ่มคิดนะครับว่าผมไม่อยากให้แม่ต้องเสียใจกับ การกระทำของผมอีกแล้วเออผมจะกลับมาเป็นคนดีแล้วเพื่อแม่เนี่ยนะ รุ่งเช้าผมตื่นเช้าไปเรียนเองโดยที่แม่ไม่ต้องปลุกแล้วแม่ก็ตกใจทำไมเราตื่นขึ้นมาเองได้แต่พอมาถึงโรงเรียนทุกคนยังมองผมเหมือนเดิมผมก็เลยต้องพยายามทำยังไงถึงจะให้คนเชื่อว่าเรากลับมาตั้งใจเรียนผมก็พยายามดูคนที่เขาตั้งใจเรียนเขาเรียนยังไงใช้วิธีเรียนแบบก่อนก็คือเรียนแบบคนเก่งเรียนแบบคนที่เขาตั้งใจเรียนเขาทำยังไงบ้างก็กลายเป็นว่าจากที่เราได้มีคนสอนแล้วก็มีคนอธิบายให้เข้าใจเนี่ยทำให้ผมการเรียนดีขึ้น ผมจบป หก ไปเนี่ยผมก็เริ่มไปเก็บขยะกับแม่ตอนนั้นก็คิดว่าเอ้ยเก็บขยะเนี่ยก็โอเคแล้วมีกินแล้วมีใช้แล้วพออยู่ได้แต่ครูใหญ่ครูใหญ่ก็เห็นผมไปเก็บขยะกับแม่ครูอ้าวทำไมไม่เรียนต่อล่ะอ๋อเรียนต่อคืออะไรยังไม่รู้เลยว่าเรียนต่อคืออะไร เนี่ยครูว่าเอ้าเรียนเผื่อจะได้มีงานดีๆทำจะได้มีเงินให้แม่เยอะๆอะไรประมาณนี้ก็นั้นคิดอย่างเดียวเออมันมีเงินโอกาสจะหาเงินได้มากขึ้นเนี่ยครูใหญ่ก็บอกว่าเออนั้นรุ่งเช้าไปหาครูที่โรงเรียนนะครูก็ ใส่ชื่อผมเป็นนักเรียนโควต้าให้เรียนต่อม หนึ่ง มัธยมประจำจังหวัดเลย ผมกลายเป็นเด็กโควต้าเรียนดีแต่ไม่ใช่เรียนดีนะเพราะโอกาสที่ดีแต่ว่ามันเป็นโควต้าเรียนดีที่เข้าไปเรียนปรากฏพอผมเข้าไปเรียนในห้องทุกคนเรียนดีหมดเลยผมเรียนไม่ดีอยู่คนเดียวแล้วกลายเป็นว่าผมก็เรียนได้ที่โหลผมไม่ได้รู้สึกว่าผมเป็นคนโง่แต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย เราทำเท่าเขาไม่ได้อะแล้วผมรู้สึกว่าต้นทุนเราเราเราน้อยกว่าเขาอะแล้วผมแข่งกับเขาเนี่ยผมผมแพ้แน่ๆพอขึ้นม สอง ผมย้ายห้องเลยผมไม่ไม่ไม่อยู่ห้องคิงแล้วเพราะว่าโควต้าที่ผมไปเนี่ยเป็นห้องคิงเฮ้ยมันเหมือนสภาพแวดล้อมที่ต้องการเลยอ่ะคือผมไม่ต้องแข่งกับใครอ่ะเออผมเดินเขาเดินผมนั่งเขานั่งมาทางนี้จนจนเรียนจบม สาม ได้นะแต่ว่าพอจบม สาม ปุ๊บเนี่ยผมก็กะจะมาเก็บขยะกับแม่อีกแล้วเอาอีกแล้ว ครูก็เสียดายอีกว่าเออ ทำไมไม่ไม่เรียนต่อก็บอกว่านี่ถ้าไม่งั้นไปเรียนอาชีวะดูไหมเงินเดือนก็ ดีด้วยอะไรเงี้ยนะตอนนั้นก็คิดว่าดีก็คือดีเอ้ยก็ดีกว่าเก็บขยะนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ผมต้องนะเลิกเรียนปวชช่างเชื่อมเราก็ฝึกไปก็บอกอ่ะทำไมต้องฝึกขนาดนี้เผื่อคุณมีโอกาสไปเชื่อมท่อน้ำมันเงินเดือนดีนะเงินเดือนเป็นแสนนะโอ้ตอนนั้นตาลุกวาวเลยนะพอจบปุ๊บ ไปไม่ถูกครับไม่รู้อยู่ไหนท่อน้ำมันมีแต่ความฝันที่คุณครูสร้างไว้ให้ครูบอกเอางี้แล้วกันไปเรียนต่อที่ปวสดูไหมที่สงขลาตรงนั้นมันมีบริษัทน้ำมันอยู่ไม่รู้ว่าสงขลามีอะไรบ้างไม่เคยไปชีวิตไม่เคยออก ต่างจังหวัดเลยแม่ก็บอกเอางี้แล้วกันเดี๋ยวแม่ส่งเงินให้เดือนละ สองพัน ผมก็ไปกับเพื่อนชวนเพื่อนกันไปแม่ส่งให้เดือนละ สองพัน สองพัน สักพักหนึ่ง แม่ขาดส่ง ผมคิดในใจแล้ว แม่ไม่มีตังค์แล้วแม่หาเงินไม่ทันแน่ๆผมก็เลย คิดในใจว่าผมคงต้องทำงานหาเงินเองแล้วหลังจากนั้นผมก็ไปตระเวนหางานทำจนปวสปิดเทอมผมต้องหาค่าเทอมผมก็ใช้ชุดใช้วุฒิปวชเนี่ย ที่เราจบมาเนี่ยไปสมัครงานก็ทำงานไปได้เดือนสองเดือนแล้วก็บอกเขาว่าโอเคผมต้องขอลาออกมาเรียนต่อแล้วอ้าวเขาก็ตกใจเอาเรียนอยู่แล้วเนี่ยบอกครับเรียนอยู่ผมก็กลับมาเรียนต่อปวสจนจบปุ๊บก็จะไปหาบริษัทน้ำมันอีกแล้วมันมันมีครับคือมีรุ่นพี่ก็ติดแต่ว่าผมตกภาษาภาษาอังกฤษผมไม่ผ่านก็เลยเอาทำไงดีอะคุณครูบอกงี้กันถ้าไปเรียนต่อวิศวะก็ได้เงินเดือนมากขึ้นอีกนะถ้าไม่งั้นก็ไปเรียนต่อครุศาสตร์อะไรอย่างนี้เป็นครูตอนนั้นก็ไม่เอาไม่เอาครูครูเงินเดือนน้อยนะฮะกะว่าเป็นสอบวิศวะดีกว่าก็ลองสอบดูก็สอบติดนะผมก็กะว่าเดี๋ยวจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเหมือนตอนปวสปรากฏว่าไอ้คาบเรียนตารางเรียนผมมันไม่เหมือนตอนปวสบางวันเรียนเช้าบางวันเรียนบ่ายบางวันเรียนค่ำผมไปสมัครงานร้านไหนเขาก็ไม่เอาบอกเอ้ยคุณวันนี้คุณจะมาเช้าวันนี้คุณจะมาบ่ายไม่ได้กลายเป็นว่าผมก็หางานทำยากมากจนตอนนั้นก็คิดว่าคงไม่ได้เรียนแล้วแน่ๆเลยปรากฏว่ามีทุนกยศมาอ่าเราก็ไปกู้กยศจ่ายค่าเทอมแต่รายเดือนเนี่ยพอค่าหออย่างเดียวค่ากินไม่พอผมก็พยายามที่จะหารายได้พิเศษเสริมเพิ่มก็ยังไม่พอผมก็เดินหาทุนที่ห้องแนะแนวจนเจอทุนหนึ่งเขาบอกว่าเป็นทุนการศึกษาเรียนจนจบปริญญาตรีเลยแต่ว่าจบแล้วต้องมาเป็นอาจารย์ที่ราชมงคล โหตอนนั้นผมก็คิดหนักเขาก็บอกเลยนะ จบปุ๊บสตาร์ทเงินเดือน หกพันสามร้อยหกสิบ บาท โอ้โหตอนนั้นวิศวะนี่สตาร์ทนี่ขั้นต่ำประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ เพื่อนทุกคนไม่มีใครอยากสมัครเลยทุนนี้โอ้เงินเดือนน้อยแต่ตอนนั้นผมคิดหนักเลยนะถ้าผมไม่มีทุนเรียนอ่ะผมอาจจะเรียนไม่จบก็ได้ผมอาจจะไม่ได้เป็นวิศวกรก็ได้แต่ตอนนี้ถ้าเกิดเราสมัครแล้วได้ทุนเนี่ยเรามีโอกาสเรียนจบ เรียนจบเป็นวิศวะด้วยแต่ว่าอาจจะมาทำงานเป็นครูเป็นอาจารย์ไปก่อนนะสัก ห้าหก ปีถึงเวลานั้นก็ค่อยไปเป็นวิศวะใหม่ก็ได้แล้วมันได้ทุนเดือนละประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย ในอนาคตเราได้เงินเดือนอีก หกพันสามร้อย รวมแล้วก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เอ้ยมันก็น้อยกว่าวิศวะแค่ สองพัน บาทเองเออผมก็เลยคิดว่าเออมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่เอารับทุนนี่แหละชวนเพื่อนไปสมัครกันใหญ่เลยนะกลายเป็นเพื่อนเป็นคู่แข่งเราอีกนะเพื่อนก็ได้สองคนผมก็ได้เป็นคนสุดท้ายนะก็เรียนตั้งใจเรียนนะเรารู้แล้วโอเคเราไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องทุนเรียนแล้วแล้วก็ตั้งใจเรียนจนจบวิศวะพอจบก็มา ทำงานสตาร์ทเงินเดือน หกพันสามร้อยหกสิบ บาทโอ้โหเพิ่งรู้แล้วครับพอผมรับทุนตอนนั้นเสร็จก็เจอเศรษฐกิจฟองสบู่แตกพอดีต้มยำกุ้งอะครับโอ้โหทุกคนตกงานวิศวะจบมาไม่มีงานทำกันใหญ่เลยกลายเป็นว่าผมโชคดีอีกเออจบแล้วได้มีงานทำผมได้เงินเดือนเท่าไหร่ครึ่งหนึ่งส่งให้แม่ สามพัน บาทตอนนั้นน่ะเช่าหอยังไม่พอเลยผมก็ไม่มีที่พักผมก็เลยมองหาเส้นทางว่าทำไงถึงจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นเร็วๆก็เลยลองไปเพิ่มวุฒิดูพอไปเรียนกลับมาเงินเดือนก็ปรับเพิ่มให้จาก หกพันสามร้อย ก็ขึ้นมาเป็น เจ็ดพันหกร้อย เจ็ดพันเจ็ดร้อย เนี่ยทำงานได้อยู่มาสักปีสองปี เงินเดือนมันจะส่งให้ที่บ้านไม่ไหวอยากได้เงินเดือนเพิ่มเหรอก็เพิ่มวุฒิอีกไงนะนั่นคือเหตุผลทำให้ผมต้องไปเรียนต่อปริญญาเอกนี่ตอนที่ผมหาทุนไปเรียนเนี่ยตอนแรกผมก็พยายามหาทุนเรียนต่างประเทศนะตอนแรกโอ้โหอเมริกาออสเตรเลียอังกฤษคุณสมบัติข้อแรกผมก็ตกแล้วฮะภาษาอังกฤษ TOEFL ห้าร้อยห้าสิบขึ้นไปโอ้โหเราสายช่างสาย ประถมแบบนี้มาเนี่ยไม่เคยใส่ใจในเรื่องภาษาอังกฤษเลยปรากฏว่าผมก็สมัครไม่ผ่านสักอันหนึ่งผมก็ไปหาประเทศอื่นดิที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษเพราะในเมื่อเราไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ไปดูมีประเทศอะไรบ้างมีจีนเยอรมันเกาหลีญี่ปุ่น ผมก็มองแล้วโอ้โหไม่รู้จะไปทางไหนก็ปรึกษา advisor ตอนปริญญาโทแกจบญี่ปุ่น แกก็บอกอ้าวสนใจอยากเรียนญี่ปุ่นเหรอบอกครับสนใจครับเขาให้ผมเนี่ยไปลองใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นเนี่ยเดือนหนึ่งก่อนพอไปอยู่ที่นู่นปุ๊บเนี่ยผมก็พยายามที่จะสื่อสารกับเขามันมันดีตรงที่ว่าเราเป็นงานนะไอ้ความที่เราเรียนสายอาชีวะมาเนี่ยเราเราเก่งงานแล้วแต่เราไม่เก่งภาษาอย่างเดียวดังนั้นเวลาเราทำงานกับเขาเนี่ยเรารู้งานแต่เราไม่รู้ภาษาในการสื่อสารเราก็อาศัยเดาเดาเอาว่าเขาน่าจะทำอย่างนี้อย่างนี้นะพอเราทำไม่ถูกเขาจะ ยกมืออะไรเนี่ยนะผมก็ใช้ชีวิตเข้ากับทุกคนได้ นะ professor ก็บอกโอเคกลับมาแล้วก็คุณลองมาฝึกภาษาญี่ปุ่นดูปรากฏว่าผมก็ต้องทำงานเหมือนเดิมก็ไม่ไม่มีเวลาในการฝึกภาษาญี่ปุ่นปีต่อมามาถามอีกเป็นไงภาษาญี่ปุ่นเป็นไงบ้างไม่ได้เหมือนเดิมโอ้อย่างนี้มันจะเรียนยังไงได้อะแกก็จะไม่รับแต่ผมก็ทำหน้าเศร้าๆและเริ่มรู้สึกผิดหวัง professor ผมเอางี้แล้วกันไปลองเตรียมตัวดูที่นู่น นะถ้าคุณภาษาไม่ได้เขาก็ไม่รับนะเอาไงดีก็เลยมาลองคุยกับมหาวิทยาลัยว่าผมขอทุนไปเรียนที่ญี่ปุ่นนะไปถึงนู่นก็ไม่รู้เรื่องเหมือนเดิมผมเตรียมภาษาอยู่ประมาณแปดเดือนนะครับ กว่าจะเริ่มสื่อสารอะไรกับเขาได้ ก็คือเริ่มจากฟังฟังก็เคยเปิดทีวี ฟังคนญี่ปุ่นเขาพูดอะไรก็พยายามจำคำอะไรที่เราพอฟังได้จดเป็นคำๆก็ ตอนที่สอบเข้าโอ้โหพูดไม่ได้เลย professor โมโหมากบอกคุณกลับประเทศไปเถอะตอนนั้นน่ะน้ำตาตกในแต่เรารู้สึกถอยไม่ได้แล้วไม่อยากกลับไปด้วยความพ่ายแพ้เด็กญี่ปุ่นในแลบเนี่ยเขาก็สงสารเขาบอกเอางี้มาเดี๋ยวเขา พูดให้ฟังว่าจะต้องพูดยังไงในตอนนั้นก็บอกว่าเอ้ยงั้นเดี๋ยวผมอัดเทปไว้หน่อย นะฮะแล้วผมก็ มากรอฟังกรอฟังพูดตามอ่ะผมซ้อมจนคล่องอะฮะเนี่ยจนไปลองพูดให้ professor ฟังแกฟังรู้เรื่อง professor บอกโอเคนั้นคุณก็ไปซ้อมเพิ่มให้มันคล่องกว่านี้นะผมก็ไปซ้อม present สอบเข้ากรรมการฟังผ่าน professor บอกโอเคยินดีด้วยนะคุณสอบผ่านแล้วนะแล้วก็สุดท้ายผมก็ พอฟังพูดอ่านภาษาญี่ปุ่นได้ นะก็ใช้เวลาเรียนประมาณกับสี่ปีครับนะจนจบได้ คำถามนี้หลายคนอาจจะคิดว่าความพยายามสำคัญกว่า แต่ผมผมผมบอกว่ามันสำคัญทั้งคู่ถ้าเรามีต้นทุนชีวิตดี นะฮะคุณมีโอกาสสำเร็จเร็ว คุณก็เริ่มลงมือทำซะ ทำแป๊บเดียวก็สำเร็จแล้วแต่สำหรับคนที่มีต้นทุนชีวิตน้อย คุณอย่าไปมองคนอื่นว่าทำสบายสบายทำน้อยๆคุณต้องมองว่าคุณต้นทุนชีวิตน้อยคุณต้องทำเยอะๆนะเพื่อจะได้ ทันคนอื่น นะแล้วก็มีโอกาสแซงคนอื่นได้คนที่มีต้นทุนชีวิตน้อยต้องใช้ความพยายามจึงมีความสำคัญถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรเยอะความพยายามคุณน้อยคุณก็ทำยังไงให้พ่อแม่คุณรวยคุณก็ทำยังไงให้ต้นทุนชีวิตคุณดีสิถ้าคุณทำตรงนั้นไม่ได้คุณก็มามองวิธีผมอะก็คือ ให้ความสำคัญกับความพยายามให้มาก ผมยังไม่เคยเห็นคนที่ประสบความสำเร็จโดยไม่ลำบากเลยนะครับ นั้นผมผมเชื่อว่า มันคือวิถีชีวิตของความสำเร็จนะความลำบากเนี่ยถ้าคุณเจอกับความลำบากอยู่ในขณะนี้แสดงว่าคุณมาถูกทางแล้ว เพราะว่าความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นหลังความลำบาก เมื่อคุณเอาชนะความลำบากได้มันก็คือความสำเร็จความสุขสบายมันจะกลายเป็นอุปสรรคของความพยายาม นั้นวันนี้คุณสุขสบายคุณอิ่มท้องแล้วคุณก็จะไม่ดิ้นรนทำอะไรคุณก็จะไม่พยายามขวนขวายทำอะไรคุณอาจจะมีความสุขในวันนี้เพราะคนอื่นทำให้แต่ในวันหนึ่งที่คุณจะต้องทำด้วยตนเองคุณก็จะเหมือนชีวิตผมตอนเด็กอ่ะที่ผมจะต้องดิ้นรนด้วยตนเองอ่ะณเวลานั้นอ่ะคุณจะผ่านได้เหมือนผมหรือเปล่าคุณจะสู้ได้เหมือนผมหรือเปล่าแต่สุดท้ายคุณก็ต้องมาเริ่มต้นจากความลำบากนี่แหละผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับว่าไม่ว่าคุณจะเจอความลำบากช้าหรือเร็ว ความลำบากของคุณจะมากจะน้อย ต้องเอาชนะมันให้ได้ และความสำเร็จมันรออยู่ข้างหน้าและคุณจะมีความสุขที่คุณผ่านมันมาได้